ตอบกระทู้ถามเแยกเฉพาะต่อไปครับ ก่อนที่จะตอบคำถามผมขอชี้แจงสั้นๆ เรื่องข้อบังคับการถามตอบกระทู้แยกเฉพาะนี้ผู้ถามสามารถถามได้ สองครั้งในเวลา ยี่สิบ นาที ถ้าท่านต้องการถามสองครั้งกรุณาแบ่งเวลาให้มัน <coughs> ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ ท่านตีก็เช่นเดียวกันครับ ท่านสามารถจะตอบคำถาม ได้สองครั้งในเวลา ยี่สิบ นาที ก็ท่านก็ ช่วยเผื่อๆเวลาจะตอบคำถามที่สองด้วยนะครับ ต่อไปเป็นกระทู้ถาม ที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ ครับ เรื่องการพิจารณาจัดตั้ง องค์การ <coughs> องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในเขตตำบลนิคมสร้างตนเอง แยกจากเทศบาลตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เพื่อประสิทธิภาพในการจัดการบริการสาธารณะและส่งเสริมการกระจายอำนาจนะครับ <coughs> ซึ่งเป็น <coughs> กระทู้ถามของคุณสาธิต ทวีผลนะครับ ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ด้วยสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือแจ้งว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ติดภารกิจราชการที่สำคัญ ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านศักดิ์ดา วิเชียรศิลป์เป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทน ตามข้อบังคับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ และเพื่อประโยชน์ของการตอบกระทู้ถามนี้นะครับ <coughs> อนุญาตให้ผู้สนับสนุนข้อมูล เข้ามาช่วย ในห้องช่วยในห้องนี้อีกสองท่านนะครับ ท่านแรกคือ คุณสุวิชาเพ็ญไพบูลย์ผู้อำนวยการกองกฎหมายและระเบียบท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ท่านที่สองคือท่าน ทิติศักดิ์วัฒนายนนิติกรชำนาญการกองกฎหมายและระเบียบท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยนะครับ ครับขณะนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมาพร้อมแล้วก็เชิญคุณสาธิต ทวีผลครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพครับ ผม สาธิต ทวีผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านประธานที่ได้กรุณาบรรจุกระทู้ของผมเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมวันนี้ครับ และต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ ท่านศักดิ์ดา วิเชียรศิลป์ครับที่ได้กรุณาสละเวลามาตอบกระทู้ของผมครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ตำบลนิคมสร้างตนเองครับอยู่ในพื้นที่การปกครองของเทศบาลตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีครับ โดย พื้นที่เทศบาลตำบลโคกตูมเนี่ยประกอบไปด้วยพื้นที่สองตำบลก็คือตำบลนิคมสร้างตนเองและ ตำบลโคกตูมครับซึ่งในประเทศไทยเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นรูปแบบการปกครองการรวม ตำบลเข้าด้วยกันแล้วเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวซะ ทีเดียวมากนะครับเพราะว่ามีไม่ค่อยเยอะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ ตำบลเดียวแล้วแบ่งแยกออกเป็นสองอปท ลักษณะนี้จะเยอะกว่า เนื่องจากว่าพื้นที่ของ เทศบาลตำบลโคกตูมเนี่ยมีขนาดที่กว้างนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่สองตำบล ส่วนรายละเอียด เนื้อที่ สองร้อยสิบเก้าจุดสี่เจ็ด ตารางกิโลเมตรจำนวนประชากร สามหมื่น กว่าคนเนี่ยผมเชื่อว่าทางท่านรัฐมนตรีมีข้อมูลและผมจะไม่ขอลงรายละเอียดนะครับ ผมจะขอเล่าย้อนกลับไปถึง ที่มาของสองตำบลนี้ว่าทำไมถึงรวม เป็นเทศบาลเดียวเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันก็คือก่อนหน้านี้เป็นสุขาภิบาล โคกตูมนะครับแล้วก็ต่อมายกสถานะเป็นเทศบาลตำบลโคกตูมโดยที่ ท่านกำนันทั้งสองตำบลในขณะนั้นนะครับได้ตกลงกัน อ อยู่ในร่วมกันอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันซึ่งประชากรณขณะนั้นก็ไม่ได้มากเหมือนปัจจุบันนี้ครับปัจจุบันมีการเจริญเติบโต ของ ประชากรของจำนวนครัวเรือนเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ท่านกำนันในขณะนั้นก็คงไม่ได้คิดว่า รวมกันมาแล้วพอถึงรุ่นลูกรุ่นหลานมันจะ แยกการปกครองยากแบบนี้ครับเพราะว่ามีรายละเอียดในพื้นที่ด้วยเป็นเรื่องของการเมืองด้วยครับท่านประธาน ปัจจุบันนี้บริบทเปลี่ยนไปครับ ตำบลนิคมสร้างตนเอง มีอัตราการ เติบโตของจำนวนครัวเรือนค่อนข้างมากมีจำนวนประชากร กว่า หนึ่งหมื่น คนครับ ก็ หากดูตามเกณฑ์ของ การขอจัดตั้งเทศบาล สามารถที่จะทำได้ครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลตำบลหรือเทศบาลเมืองเนื่องจากว่ามีประชากรเกิน ห้าพัน คนนะครับสามารถที่จะขอยกสถานะเป็นเทศบาลตำบลได้และก็มีประชากรเกิน หนึ่งหมื่น คนก็สามารถที่จะยกสถานะเป็นเทศบาลได้เช่นเดียวกันแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่ว่า ดุลพินิจของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับว่า ถ้าหากแยกเนี่ย จะจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยในรูปแบบเทศบาลอะไรอันนี้สุดแท้แต่ครับแต่ว่าสิ่งที่ผมได้ลงพื้นที่มาทั้งสองตำบลนะครับทั้งตำบลนิคมสร้างตนเองและตำบลโคกตูม โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลนิคมสร้างตนเองพี่น้องประชาชน สะท้อนกันมามากครับว่า อยากจะขอแยกการปกครอง ออกมาเป็นเทศบาลของตัวเองครับท่านประธาน เพื่อ เพิ่มประสิทธิภาพในการบริการสาธารณะ ปัจจุบันนี้ครับมีเสียงสะท้อนมามากมายว่าการบริการสาธารณะเป็นไปด้วยความล่าช้าเนื่องจากว่าพื้นที่ มีขนาดใหญ่ ผมยกตัวอย่างเช่น เรื่องพื้นฐานเลยคือการเก็บขยะ ประชาชนในพื้นที่ตำบลนิคมสร้างตนเองเนี่ยและตำบลโคกตูมเนี่ยเขาบอกว่าทางเทศบาลเนี่ยไปเก็บขยะให้เขาได้อาทิตย์ละวัน ซึ่ง มันควรจะได้สักสองวัน นะครับ ก็เลย จะมีคำถามถามถึงท่านทางรัฐมนตรีนะครับว่า ข้อหนึ่งครับท่าน รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยเนี่ย มีนโยบายในการพิจารณา จัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตตำบลนิคมสร้างตนเอง หรือไม่อย่างไรครับขอทราบรายละเอียดครับข้อสองครับหากกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายดังกล่าวครับ มีการกำหนดแผนและขั้นตอนในการดำเนินการหรือไม่อย่างไรและสามารถเริ่ม ได้เร็วที่สุดเมื่อใดครับและข้อสุดท้ายครับกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายหรือแผนงานในการปรับปรุงโครงสร้าง การบริการการบริหารท้องถิ่น เพื่อให้การกระจายอำนาจมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของความต้องการประชาชนในพื้นที่ที่ขยายตัวหรือไม่อย่างไรขอทราบรายละเอียดครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณสาธิต ทวีผลครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ
ครับเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพผมศักดิ์ดา วิเชียรศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับ เอ่อผม เข้าใจท่านสาธิตนะครับว่าเรา เป็นผู้แทน เราก็อยากจะ ทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชน เพื่อให้สะดวกสบายแล้วก็ เอ่ออยู่อย่างมีความสุข เอ่อการแยก อบต.หรือเทศบาลนะครับ ต้องเรียนท่านตรงๆว่ามันเป็นกฎหมายเป็นพระราชบัญญัตินะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะไป แยกเพิ่มเติมอีกได้ ซึ่งในอบต.ของประเทศไทยเนี่ยเรามีทั้งหมด ห้าพันสามร้อย กว่าแห่ง นะครับซึ่งเรากำหนดเต็มพื้นที่ ของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีเทศบาลอีก สองพันสี่ร้อย กว่าแห่ง ซึ่งอบต.เนี่ยถ้าเกิดมีประชากรอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ย เราก็สามารถ ยื่นขอ ไปเป็นเทศบาลได้ ซึ่งขณะนี้มัน กำลังที่จะเปลี่ยนแปลงจากอบต.เป็นเทศบาลอีก สามร้อยสิบเก้า แห่งนะครับซึ่ง กระทรวงมหาดไทยนะครับกำลังที่จะดำเนินการปรับปรุงนะครับเพื่อให้ประสิทธิภาพคือเทศบาลมันจะมี สิทธิประโยชน์ที่ทำให้ประชาชนได้รับสิทธิ์มากกว่าอบต.ทีนี้เจตนาท่านนะผมเข้าใจท่านว่าอยากจะแบ่งแยกอบต.เนี่ยเพื่อให้ดูแลพี่น้องประชาชนได้ทั่วถึงใช่ไหมครับ ทีนี้จริงๆแล้ว เมื่อเราออก กฎหมายตั้งแต่แรกเลยเนี่ยทุกตำบลเนี่ยเป็น อบต.แต่ในเขตสุขาเดิม นะครับก็เป็นเทศบาล วันนี้ทุกพื้นที่มัน มันเต็มหมดเลยครับท่านประธานนะครับเขาคงทำไม่ได้ในของที่เทศบาลโคกตูมที่เราจะมาแยกออกจากกันนะครับ เขาคงมี คำตอบ ท่านนี้ครับท่านประธานครับ
ครับ <coughs> ขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับเชิญคุณสาธิต ถามเป็นครั้งที่สองครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพครับผมสาธิต ทวีผลครับผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีพรรคประชาชนครับ ต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับที่กรุณา ตอบคำถามของผมครับ ถ้าเกิดว่า ไม่สามารถแยกออกจากกันเนี่ยได้ ไม่ทราบว่าติดด้วยเงื่อนไขกฎหมายอะไรนะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมต้องต้องไปไปดูว่า ว่ามันทำได้ไหมเพราะว่าผมเห็นบางพื้นที่ มีการรวมตำบล จากเอาอบต.ไปรวมเทศบาลแล้วก็ไปรวมอบต.แล้วก็ยกเป็นเทศบาลนครขึ้นมาอย่างเช่น ในบางจังหวัดนะครับก็ก็ทำได้แต่ทีเนี้ย การแยกตัวออกจาก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเป็นเทศบาลอยู่แล้วเนี่ยครับเทศบาลตำบลเนี่ยแล้วก็มีเนื้อที่ที่ ที่กว้างกว้างมากแล้วก็มีจำนวนประชากรกว่า สามหมื่น คนนะครับ แล้วซึ่งเป็นคนละตำบลด้วยเนี่ย มันมันจะทำไม่ได้ใช่เหรอครับท่านรัฐมนตรีครับ ไม่สามารถที่จะแยกตำบลออกจากกันแล้วก็ เป็นเทศบาลใครเทศบาลมันได้อย่างนั้นเหรอครับ แล้วก็ ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าแยกไม่ได้เนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับว่า จะยกระดับยกสถานะ การเป็นเทศบาลตำบลเนี่ยขึ้นเป็นเทศบาลเมืองเพราะว่า ด้วยเทศบาลโคกตูมเนี่ย ก็ถึงเกณฑ์ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ จำนวนประชากร รายได้ ในการจัดเก็บรายได้ที่รัฐจัดสรรและอุดหนุนให้ นะครับท่านประธาน ก็ฝาก ท่านรัฐมนตรีครับกราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ คุณสาธิต ทวีผลครับขอเชิญท่านรัฐมนตรีตอบเป็นครั้งที่สองครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมนายศักดาวิเชียรศิลป์ครับ ประเด็นที่เราจะยกสถานะจากเทศบาลตำบลนะครับเป็นเทศบาลเมืองเนี่ยเราสามารถทำได้ครับ ถ้าเรามีประชากรที่อยู่ในมีราษฎรนะในสำเนาทะเบียนราษฎรเกิน หนึ่งหมื่น คน อันนี้เรายกอัพเกรดสถานะได้ นะครับ ถ้า เป็นพื้นที่ที่อยู่ในที่ศาลากลางจังหวัดอันนี้เราไม่ต้องดูจำนวนประชากร นะครับเราก็สามารถจะเป็นเทศบาลเมืองได้เลยนะครับ ส่วนเทศบาลตำบลที่มี มีประชากรมากๆเกิน ห้าหมื่น คนเนี่ยก็เป็นเทศบาล นครได้นะครับอันนี้คือสรุปแล้วว่าเราจะแบ่งแยกหรือเพิ่มเติมเนี่ยไม่ได้แต่เราจะอัปเกรดของ ตั้งแต่อบต.เป็นเทศบาลเป็นเทศบาลเมืองเทศบาลนครอัปเกรดได้ขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรครับ
ครับ ขอบคุณท่านปรีช่วยกันส่งมาไทยครับ ครับ ไม่มีคำถามแล้วใช่ไหมฮะครับเพราะว่าถามสองครั้งแล้วคงกระจ่างนะครับ
ขออนุญาตครับท่านประธานครับเนื่องจากว่าเวลาผมยังพอเหลือ
เชิญครับเชิญครับได้ครับ ครับ
อยู่นะครับ ก็อยากจะเสนอแนะเพิ่มเติมครับ อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีว่า ในเมื่อถ้ามันแยก จากกันไม่ได้เนี่ย ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ขอให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ดูในเรื่องของชื่อหน่อยครับ เพราะว่า มันมีพื้นที่สองตำบล ประชาชนในพื้นที่ตำบลนิคมสร้างตนเองเนี่ยเขาก็อยากให้มีชื่อของตำบลเขาเนี่ย เข้าไปอยู่ในเทศบาลนั้นได้ด้วยนะครับ อาจจะ ให้ผมคิดให้ก็ได้ว่านิคมโคกตูมแบบนี้ครับกราบขอบคุณครับท่านประธานครับ
ขอบคุณคุณทวีผลครับเชิญครับท่านปรีครับ
กับเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพครับผมศักดิ์ดา วิเชียรศิลป์รัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงมหาดไทย ข้อเสนอของ ท่านสาธิตอันนี้ทำได้ครับเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวผมจะให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยรับแล้วก็ประสานงานกับท่านนะครับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมต่อไปครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณท่านตีช่วยนะครับขอบคุณผู้ถามด้วยท่านสาธิต ทวีผลครับก็เป็นอันว่าจบกระทู้ถามแยกเฉพาะที่เจ็ดร้อยสิบสี่นะครับขอบคุณ